จากป้ายแดงหลักล้านตอนนี้ราคาเหลือไม่ถึง 300,000 บาทกันแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Toyota Camry นะคะปี 2007 นะคะ ตัวนี้นะคะราคานะคะตอนนี้นะคะไม่ถึง 300,000 นะคะ เราเอามาขายแบบจัดโปรโมชั่นกันเลยจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 278,000 บาทเท่านั้นเองนะคะซีดานสุดหรูนะคะรถผู้บริหารนะคะ ใครสนใจใครกำลังมองหาอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะแนะนำเลยนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกด้านล่างด้วย ยางใหม่ปี 2022 นะคะ ตัวนี้ ด้านข้างนะคะ มีกระจกไฟเลี้ยว นะคะ ฟิล์มกรองแสงติดมาให้แล้วรอบคัน ตัวนี้นะคะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ดูเรียบหรูมีระดับมากๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Camry ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายดูกันดีกว่าเราเปิดฝาท้ายดูกันนะคะ ตัวนี้ด้านในนี่ปูพรมกระดุมให้แล้วนะคะ รอบคันอย่างนี้เลย ทั้งคันอย่างนี้เลย ภายในก็จะปูพรมกระดุมแบบนี้แล้ว นะคะ ตัวนี้ ยางอะไหล่อยู่ครบ เครื่องมืออยู่ครบ นี่เลย ยางอะไหล่อยู่ครบ เรามาดูเครื่องมือ เครื่องมืออยู่ครบแบบนี้เลย คุ้มสุดคุ้มไปเลยนะคะ ราคาลดราคาไม่ถึง 300,000 นะคะ ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว 2.0G นะคะ จะยังจะเป็นกุญแจอยู่นะคะ ถ้าเป็นรีโมทจะต้องเป็นตัว 2.4 ตัวนี้นะคะกุญแจสำรองครบนะคะ ทั้ง2ดอกเลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ ภายในนะคะ ตัวนี้นะคะจะตกแต่งด้วยลายไม้ นะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าภายในตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ มองเข้ามานะคะ ภายในนะคะจะดูหรูหรามากๆเลยนะคะสำหรับ Camry ตัวนี้นะคะ ตัวนี้รถปี 2007 นะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 167,800 กิโล นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ดูแลดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวคอนโซลนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยยับเยินนะคะ แล้วก็วิทยุเดิมติดรถเลยนะคะ ตัวนี้ สังเกตดูได้ง่ายๆ Camry นะคะ ส่วนมากนะคะ หลายๆคันนะคะ พวกปุ่มตรงนี้ค่ะจะถลอกหมดแล้ว ตัวนี้เราสังเกตดูได้ง่าย ๆ เลยว่า พวกนี้ จะยังเป็นปกติอยู่ นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นที่วางแก้ว นะคะ ที่จุดบุหรี่Power outlet นะคะ แล้วก็ นี่ที่วางของ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับโหมดการใช้งานตรงนี้ได้เลย ด้านบน นะคะ มีอย่างนี้ ที่บังแดด มีไฟมีกระจกนะคะ ไฟติดหมด ตัวนี้เป็นที่วางของที่เก็บสัมภาระต่างๆนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับกระจก นะคะ กระจกที่เป็นออโต้ทั้ง 4 บาน ออโต้ทั้งขึ้นและลงเลย ด้านหลังนะคะ เบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ มีเบาะกลางนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านในดูใหม่ดูสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังด้วย ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงดูกันนะคะ ฝากระโปรงเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่เนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Camry 2.0G นะคะ ปี 2007 สำหรับ Toyota Camry นะคะ 2.0G นะคะ ปี 2007 ตัวนี้นะคะ ราคานะคะจัดโปรโมชั่นกันไปเลยนะคะ 278,000 บาทนะคะ รถซีดาน รถผู้บริหารนะคะ ในราคาไม่ถึง 300,000 นะคะ ใครกำลังมองหาอยู่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ จะปรึกษาการขายนะคะ การซื้อรถการจัดไฟแนนซ์นะคะ ติดต่อเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆ เดี๋ยวเราลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ